เฮ้ยมันดีว่ะคือชอบมากคัดมาแล้วนะคะ2ตัวก็คือเป็นอีกหนึ่งอันที่อีฟอยากให้ทุกคนไปลองกำเงินให้พร้อมแล้วก็ไปสอยตามได้เลยนะจ๊ะแล้วทุกคน welcome back to onnieyepo Channel นะคะกลับมาเจอกับอีฟกันอีกครั้งนะทุกคนครั้งนี้นะคะเราเปลี่ยน location กลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะที่บ้านที่กรุงเทพเพราะว่าเราจะมาทำคลิป Favorite of the Year กันค่ะประจำปี 2021นั่นแหละมันเป็นคลิปตามธรรมเนียมเนาะที่ในช่วงเดือนธันวาช่วงปลายปีเราจะต้องมีคลิป Favorite of the Year นะก็คือมาแบบบอกต่อแชร์ว่าในปีนี้เราได้อะไรมาบ้างซึ่งหมวดหมู่ที่จะทำมานะคะก็คือเป็นของใน beauty item อะไรประมาณนี้นะคะก็ไม่ได้มีแค่สกินแคร์เมคอัพแต่ก็จะมีของอื่นๆด้วยที่เรามองว่ามันอยู่ในหมวดหมู่ beauty item ที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าแบบของชิ้นนี้มันดีนะแบบอีใช้เราชอบก็เลยอยากจะมาแชร์ต่อเผื่อว่ามันมีบางสิ่งที่แบบฉันคิดไม่ถึงว่าแบบอันนี้มันจะใช้ดีหรือเปล่าแล้วแบบมันโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่ามีบางตัวที่แบบทุกคนกำลังเล็งๆอยู่ว่าอยากจะได้แต่ยังลังเลใจแล้วมาเจอคลิปนี้แบบอีบอกว่าดีก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ทุกคนได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับของในคลิปนี้บอกเลยว่าแบบมีแต่ตัวเด็ดๆเราอีฟชอบมาจริงๆในปีนี้ปีที่ผ่านมานะเพราะว่าพยายามคัดมาแล้วว่าจะเลือกแต่ตัวที่เราแบบอยากจะบอกต่อจริงๆนะคะก็ถ้ามีตัวไหนที่แบบทุกคนมีแล้วเคยทดลองใช้แล้วหรือกำลังมามองหาก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะจ๊ะแต่ว่าก่อนที่จะไปเริ่มนะคะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe ช่อง onnieyepo ก็กดกันไปได้เลยจ้าเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะอีขอเริ่มจากอาหารเสริมก่อนอาหารเสริมที่อีชอบมากๆคัดมาแล้วนะคะ2ตัวก็คือเป็น2ตัวนี้ตัวแรกนะคะเขาเป็นวิตามินของเกาหลีส่วนอีกตัวหนึ่งคือเป็นวิตามินของDII นะคะขอพูดของตัวนี้ก่อนวิตามิน กระปุกสีฟ้าอย่างนี้ซึ่งแบบว่าเวลาที่คนถามเรื่องอาหารเสริมมาอีฟจะแนะนำตัวนี้ไปเยอะมากอีฟทานแล้วแบบอีฟชอบมากๆเพราะว่าเขาสามารถช่วยเรื่องผิวของเราได้ดีมากเลยทุกคนแต่ว่ามันจะต้องทานเยอะหน่อยประมาณแบบเช้า3เม็ดเย็น3เม็ดนะคะแล้วก็มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าเวลาที่เราทานตัวนี้ไปฉี่เราจะแอบเหลืองแล้วก็มีกลิ่นของกลิ่นวิตามินนิดนึงเราก็ต้องทานน้ำเยอะๆแต่ถามว่าเหมือนแบบทานแล้วมันช่วยเรื่องผิวไหมอีฟรู้สึกว่าน้องสามารถช่วยเรื่องผิวได้ดีมากเป็นวิตามินที่อีฟแบบทานซ้ำๆแบบหมดก็ซื้อทานซ้ำมาแบบเป็นเวลาหลายปีมากแล้วนะคะอีฟก็เลยอยากแนะนำเลยนะคะตัวนี้ซึ่งพิกัดเนี่ยมันก็อีฟว่าใน Shopee ก็น่าจะมีแต่ว่าอาจจะต้องดูร้านดีๆนิดนึงนะแล้วก็ในแบบ Twitter เรา search เข้าแฮชแท็กได้เลยว่าวิตามินเกาหลีตัวนี้คือแบบเป็นสินค้าที่แบบเป็นวิตามินเกาหลีที่แบบค่อนข้างจะขายดีนะคะทุกคนอีฟก็เลยอยากมาแนะนำทุกคนนะมานะคะก็คือวิตามินของ DII ตัวนี้จริงๆ DII เนี่ยเขาจะมีเหมือนแบบวิตามินหลากหลายเบอร์มากเลยนะทุกคนที่จำได้ว่าตัวนี้ก็เคยเหมือนมีคลิปนึงที่แนะนำไปแล้วคือเขาจะมีเหมือนแบบว่าเหมือนแยกว่าวิตามินที่ช่วยในเรื่องของสิวโดยเฉพาะช่วยในเรื่องของให้ผิวฉ่ำ glow แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะเป็นเบอร์ 05 เมล่านะคะคือที่อีฟอยากแนะนำตัวนี้เพราะว่าอีฟมีประสบการณ์ตรงที่ถ้าใครตามอีฟมาตั้งแต่ต้นปีจะรู้ว่ามันจะมีตอนที่อีฟไปดำน้ำที่ภูเก็ตและอีฟแพ้แตนทะเลแบบหนักมากทำให้ตรงพุงอีฟแบบมันเป็นแบบจุด จุดๆเหมือนฉลามวาฬนะทุกคนแบบเป็นแผลเป็นแล้วตอนนั้นอ่ะก็เครียดมากเลยเหมือนแบบคือมันทำยังไงก็ไม่หายพยายามทายาแผลเป็นอ่ะก็ไม่หายแล้วเราไปดูคลิปของน่าจะบล็อกเกอร์ท่านหนึ่งอีฟจำไม่ได้ว่าใครนะคะเขาพูดว่าเหมือนแบบตัววิตามินของเมล่ามันสามารถช่วยในเรื่องของแบบพวกลดรอยด่างดำอะไรอย่างเงี้ยพวกรอยแผลเป็นแล้วแบบมันลดได้ดีแล้วตอนนั้นอ่ะมันมีโปรอีฟก็เลยลองไปจัดมาแล้วคือมันกินอ่ะทุกคนคือเหมือนแบบอีฟกินไปหมดไปประมาณ1กระปุกอีฟกินคู่กับเบอร์7ที่เป็น Glass Skin ของเขานะคะตอนนั้น แล้วก็ทานพวกวิตามินซีวิตามินของเกาหลีอื่นๆควบคู่กันไปนั่นแหละแล้วรู้ตัวอีกทีอ่ะคือแผลเป็นอีฟที่เคยเป็นอ่ะมันก็หายไปแล้วซึ่งแบบอีฟดีใจมากคือเหมือนแบบเราก็ไม่คิดว่าแบบเราไปทำอะไรมาวะอะไรเงี้ยเราก็นึกขึ้นได้ว่าเราทานวิตามินตัวนี้นะคะซึ่งพอหลังจากที่อีฟหายแผลเป็นอีฟก็หยุดทานไปสักพักหนึ่งจนเพิ่งจะกลับมาทานเพราะว่าช่วงนี้แบบจุดด่างดำค่อนข้างขึ้นเราก็เลยอ่ะถ้างั้นก็ทานเข้าไปซะหน่อยนะคะแต่แบบถ้าเกิดใครที่มีรอยแผลเป็นนะอีฟแนะนำว่าลองดูเพราะว่าแบบมันดีจริงๆมันแบบสามารถช่วยอีฟให้หายจากการเป็นฉลามวาฬได้เลยจ้า ต่อกันที่ต่อมานะคะวนมาที่หมวดหมู่สกินแคร์คือทุกคนต้องบอกก่อนว่าอีฟเป็นคนที่ได้ลองสกินแคร์แบบเยอะมากๆเลยด้วยแบบงานที่เราทำมันต้องลองต้องใช้แล้วก็มารีวิวต่อใช่ไหมแล้วก็เหมือนแบบทุกตัวที่รีวิวไปอ่ะก็ตามความชอบตามที่บอกเลยแล้วแต่ว่าอีฟก็พยายามจะคัดเอาตัวที่แบบว่า ฉันชอบที่สุดมารีวิวให้ในคลิปนี้มาบอกต่อนะคะเป็นตัวที่แบบอีฟซื้อใช้ซ้ำๆมานะคะตัวแรกนะคะขอเริ่มกันที่ cleansing ของ Innisfree นะคะอันนี้มันเป็น cleansing green tea นะทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่รู้จักแบรนด์ Innisfree ก็จะรู้อยู่แล้วว่าในลายชาเขียวเขาเนี่ยค่อนข้างจะดังไม่ว่าจะเป็นเซรั่มหรือว่าตัวที่เป็นเหมือนแบบซูเปอร์เซรั่มแต่ว่าอีฟชอบตัวที่เป็น cleansing ของเขามากเพราะว่ามันให้ความรู้สึกแบบอ่อนโยนต่อผิวแล้วก็สามารถเช็ดเครื่องสำอางได้หมดจดนะหรือว่าวันที่เราไม่ได้แต่งหน้าแต่ว่าเราไปเจอแบบพวกฝุ่นมลภาวะนะคะอีฟก็แนะนำว่าเราควรที่จะเช็ดหน้าทำความสะอาดผิวให้หมดจดก่อนหนึ่งขั้นตอนก่อนที่จะไปแบบล้างหน้านะคะซึ่งตัวนี้อีฟใช้หมดไปแบบหลายขวดมากแบบคือใช้แล้วมันไม่แพ้ทุกคนเราก็เลยใช้ต่อมาเรื่อยๆนะคะอีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะทุกคนเพราะว่าฝาเขาค่อนข้างจะใช้ง่ายเหมือนแบบเราไม่ต้องเทใช่ปะมันเปิดแล้วเราก็แค่กดแบบปั๊มปั๊มปั๊มตรงนี้เอาสำลีปั๊มใช้ง่ายแล้วตัวนี้ค่อนข้างจะมีโปรบ่อยนะโปรแบบซื้อ1แถม1อะไรเงี้ยหรือว่าซื้อ2ชิ้นลดราคาอะไรประมาณนี้นะคะก็ไปลองดูกันเนาะตัวต่อมาที่อยากจะมาแนะนำนะทุกคนก็คือน้องคนนี้เลยเขาเป็นTomato Collagen Super White ของสมุตโตะนั่นเองเห็นไหมอะเห็นกันไหมเนี่ยนะคะเขาเป็นสูตรใหม่ค่ะทุกคนจริงๆเขาจะมีสูตรก่อนหน้านี้อีฟอะใช้มาตั้งแต่สูตรก่อนหน้านี้นะเดี๋ยวขอหาก่อนว่ามีไหมอันนี้คือเป็นสูตรเดิมนะคะส่วนอันเนี้ยเป็นสูตรใหม่ก็คือตัวสูตรใหม่เนี่ยเขาจะพัฒนามาในเรื่องของความกระจ่างใสที่แบบว่าให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสได้ไวแล้วก็คงความชุ่มชื้นได้ยาวนานขึ้นค่ะทุกคนก็คือเหมือนแบบว่าตัวเนี้ยที่อีฟชอบอะเพราะว่าเวลาที่อีฟไปเที่ยวหรือว่าแบบอีฟมีทริปคืออีฟค่อนข้างจะแบบว่า ออกต่างจังหวัดบ่อย พวกสกินแคร์ที่อีพกไปเนี่ยอีก็เลยจะเน้นเป็นแบบพกแบบซองพกง่ายๆอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้คือดีมากเลยทุกคนที่บอกไปว่าสูตรใหม่เนี่ยเขาเพิ่มวิตามินซีขึ้นถึง 10 เท่าจากสูตรเดิมนะคะเขาก็เลยช่วยให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสไวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นได้ยาวนานด้วย คือเวลาที่ไปเที่ยวอย่างเงี้ยมันจะมีเหมือนแบบความเหนื่อยสะสมมาทุกคนเข้าใจปะเวลาที่เราเหนื่อยแล้วแบบผิวมันก็จะเริ่มโทรมลงโทรมลงเหมือนแบบสัมผัสได้เลย พอวันหลังๆเนี่ยผิวจะหยาบ้าง แต่งหน้าไม่ติดบ้าง ซึ่งหลังจากที่อีฟได้ทดลองใช้ตัวนี้ไปในทริปหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยพอตื่นมาผิวของเรามันกระจ่างใสเลยอะทุกคนมันดูเหมือนแบบว่าผิวมัน bright มันดูมีชีวิตชีวา หลังจากนั้นอะอีฟก็เลยพกน้องคนนี้ติดกระเป๋าไว้ทุกทริปเวลาที่ไปทุกทริปเนี่ยจะโชว์กระเป๋า คือกระเป๋าก็คืออันนี้คือเป็นกระเป๋าสำหรับเวลาที่อีฟพกไว้เดินทางนะคะ ก็จะมีน้องเนี่ยอยู่ในกระเป๋าอยู่ตลอด ตอนนี้ก็มีทั้งสูตรเก่าแล้วก็สูตรใหม่เลยเพราะว่าสูตรเก่ายังใช้ไม่ทันหมดเขาก็ออกสูตรใหม่มาเราก็เลยซื้อสูตรใหม่มาติดไว้ด้วยนะคะเขามีขายแล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขาหาซื้อได้ไม่ยากค่ะ39 บาทเท่านั้นนะคะต่อซองต่อมานะทุกคนไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือน้อง Lancôme Génifique นั่นเองพูดถึงทุกปีทั้งปีทั้งชาติรีวิวบ่อยมากนะคะ ก็คือใครที่เป็นคนที่แบบผิวบอบบาง ผิวอ่อนแอมีความแพ้ง่ายนะ บอกเลยว่าให้ทดลองใช้น้องคนนี้นะคะ ใช้ไปคือจะหยุดไม่อยู่เพราะว่าอีฟใช้หมดไปแบบหลายขวดมากๆ แล้วก็ยังคงใช้มาอยู่ตลอดแบบช่วงไหนที่รู้สึกว่า คือเราก็เคยที่จะหยุดใช้ไปนะ แต่ว่ามันก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบว่า ถ้าเกิดว่าผิวแบบช่วงนี้แบบผิวมันรู้สึกว่ามันไม่แข็งแรงอ่ะ มันบอบบางจังเลยไฟสิวผดมันถึงได้แบบขึ้นอยู่นั่นเองอะไรประมาณนี้นะคะอีฟก็จะวนกลับมาใช้น้อง ก็เลยเหมือนแบบใช้อยู่เป็นประจำอยู่ตลอดนะคะเพราะรู้สึกว่าเหมือนแบบถ้าเกิดไม่ได้ใช้อะมันรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปในเมื่อเราก็ใช้เขามาแบบหมดไปหลายขวดแล้วคือถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนได้ลองซื้อมาใช้กันนะ เพราะว่าน้องเขาดีมากจริงๆสำหรับสกินแคร์ตัวต่อไปที่อยากจะมาแนะนำในคลิปนี้นะคะ ก็คือน้องคนนี้นั่นเองน้องคือ เห็นไหมน้องคือ น้องมีความสะท้อนแสงนิดนึงนะทุกคนอ่ะซูม อันนี้นะคะน้องคือ SOS Hyaluron and Ceramide Moisturizing Cream นะคะ เป็นตัวช่วยเหมือนแบบว่าทุกคนอีฟจะพูดอยู่ตลอดว่าอีฟแบบคือเป็นคนผิวแห้งแบบคือผิวมันแห้งมากแห้งไปทุกส่วนนะผิวหน้าก็คือแห้งยิ่งช่วงนี้หน้าหนาวก็คือไม่รู้ว่ามันจะแห้งไปมากกว่านี้ได้ไหมนะคะอีฟก็เลยชอบใช้เหมือนแบบว่าพวกสกินแคร์ที่แบบมีไฮยาลูรอนก็คือเป็นการเพิ่มน้ำให้ผิวเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวอะไรประมาณนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้น้องมีเซรามายค่ะที่ช่วยเหมือนแบบให้ผิวของเรากลับมาชุ่มชื้นแล้วก็แข็งแรงได้ไวคือบางคนอาจจะมองว่าเหมือนแบบว่าคนแบบฉันผิวมันฉันผิวแพ้ง่ายสิวขึ้นง่ายแต่จริงๆแล้วคนที่ผิวแห้งผิวขาดน้ำเนี่ยก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยแพ้ง่ายแล้วก็มีพวกสิวผดสิวอะไรแบบสิวของคนผิวแห้งอ่ะมันก็มีเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มีนะคะซึ่งตัวนี้นอกจากอย่างที่บอกไปนอกจากเขาจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วอ่ะเขายังช่วยให้ผิวของเราอ่ะแข็งแรงขึ้นด้วยทุกคนตัวนี้ทุกคนคือส่วนตัวอีฟเป็นคนผิวแห้งใช่ป่ะอีฟก็เลยจะใช้แบบใช้ทั้งปีเลยเพื่อป้องกันการผิวแห้งนั่นเองแต่ว่าใครที่ไม่ได้ผิวแห้งนะก็สามารถใช้ได้ในช่วงแบบหน้าหนาวเนี้ยเพราะว่า น่าจะมีหลายคนแหละที่ประสบปัญหาเหมือนกันว่าผิวฉันมาแห้งตอนช่วงหน้าหนาวไม่รู้จะทำยังไงดีแบบตลอดปีไม่เป็นอะไรแต่ว่าอยู่ๆมาลอกเป็นขุยอะไรเงี้ยลองใช้ดูเพราะว่าตัวนี้ด้วยความที่เนื้อครีมของเขาอาจจะมีความเข้มข้นนิดนึงทุกคนอาจจะไม่กล้าใช้เพราะกลัวว่ามันจะเหนียวเหนอะหนะหรือเปล่าแต่ว่าจากประสบการณ์ของอีฟเองที่ใช้มาตลอดนะคะคือมันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยทุกคนเพราะว่าพอเนื้อครีมของเขาซึมเข้าสู่ผิวของเราแล้วอ่ะมันก็รู้สึกแบบสบายผิวบางเบาส่วนตัวอีฟคือใช้เป็นประจำแบบทุกคืนก่อนนอนตื่นเช้าขึ้นมามันจะรู้สึกได้เลยว่าผิวของเรามีความแบบนุ่มฟูอิ่มน้ำดูกระชับเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะพิกัดก็คือที่วสันต์เลยอันนี้หลอด 30 ml นะคะ390ไม่ใช่390 490 บาททุกคนไปหาตามกันได้แนะนำเลยว่าแบบดีมาก ตัวต่อไปนะที่อยากจะมาแนะนำก็เป็นครีมกันแดดกันบ้างนะคะครีมกันแดดที่อยากมาแนะนำจะเป็นของ Anessa นั่นเองอีมีทั้งเป็นแบบอันนี้เป็นแบบขวดแล้วเป็นเนื้อน้ำกับเนื้อที่เป็นเจลนะคะมีทั้งสองสีสีทองเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนแบบว่าสกินแคร์เจลส่วนสีขาวเนี่ยเขาจะเพิ่มในเรื่องของ whitening เข้าไปนะที่อีฟอยากแนะนำอะเพราะว่าอย่างที่หลายคนรู้ว่าอีฟอะเป็นคนที่ดำน้ำและอีฟก็เลยเหมือนแบบต้องเหมือนทาครีมกันแดดบ่อยๆตลอดเวลานะและหลังจากที่อีฟใช้ Anessa เวลาไปดำน้ำอีฟจะใช้ตัวนี้แต่ว่าถ้าอยู่บ้านปกติอาจจะใช้เป็นตัวนี้เพราะว่าเหมือนอันเนี้ยคือเวลาที่เราทาไปที่หน้าแล้วมันก็แบบหน้ามันจะมีความเหมือนแบบ ผิวมันแห้งไปเลยทุกคนเหมือนแบบคือมันไม่ใช่แห้งแบบผิวแห้งแต่หมายถึงว่ามันซึมเข้าผิวแล้วมันก็แห้งหายไปเลยอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบสบายผิวมากแล้วมันเขาก็จะมีความเหมือนแบบว่าอีฟให้ความรู้สึกว่าผิวหน้าของเรามันกระจ่างใสขึ้นนิดๆหลังจากที่ลงครีมกันแดดตัวนี้ไปแล้วนะคะซึ่งอีฟหลังๆคือขี้เกียจแต่งหน้าไม่ได้แบบลงผิวอะไรมากมายอีฟก็จะลงแค่แบบครีมกันแดดแล้วทาปากเบาๆอะไรเงี้ยก็ออกไปใช้ชีวิตได้แล้วส่วน2ตัวนี้นะคะก็คือจะใช้เวลาที่เราไปทะเลไปดำน้ำเพราะว่าตัวนี้เหมือนคือเท่าที่อีฟเคยถามพนักงานอ่ะเขามีแบบเทคโนโลยีที่แบบช่วยกระจายแสงเหมือนแบบบางทีเราทาครีมกันแดดอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าเราทาทั่วไม่ทั่วมันอาจจะมีบางจุดที่เราพลาดไปนะคะมันก็เลยต้องมีการที่แบบว่าเหมือนเทคโนโลยีกระจายแสงของเขาอ่ะมันจะช่วยเหมือนแบบว่ากระจายให้แบบถ้าสมมุติว่าเราจะดำขึ้นมันก็เป็นการดำอย่างสม่ำเสมออะไรประมาณเนี้ยก็ถือว่าช่วยได้ดีในเรื่องนั้นมากๆแล้วก็อีกอย่างนึงที่ชอบว่าเพราะว่าเขาเป็นครีมกันแดดที่แบบเนื้อมันไม่ได้แบบเหนียวเหนอะหนามันก็เลยเหมือนเราอ่ะสามารถทาซ้ำซ้ำๆได้แบบขึ้นมาจากน้ำก็ทาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สองตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันต่างกันตรงที่อันนึงมี whitening อันนึงไม่มี whitening นะคะใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวเลยจ้ามาถึงในส่วนของลิปบาล์มกันบ้างนะคะปีนี้ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยน้องก็คือเป็น Dior Lip Glow นั่นเองทุกคนเห็นไหมอะ คือแสงมันไอเนี่ย นั่นแหละคือเป็น Dior Lip Glow ทุกคนสี Rosewood นี่ค่อนข้างจะหายากมากสีเบอร์รี่ทุกคนแต่ว่าอีฟชอบสีเบอร์รี่เพราะว่ามันเป็นสีที่แบบอีฟชอบโทนสีม่วงนิดๆอย่างเงี้ยแล้วคือตอนนี้คือใช้ไปเหลือแค่เนี้ยอ่ะอันนี้คือหมุนสุดแล้วนะเหลือแค่นี้คือใกล้จะหมดแล้วส่วนสี Rosewood เนี่ยมันเป็นแท่งที่อีฟเอาไว้พกในกระเป๋าพกพานะน้องก็เลยจะเหลือเยอะกว่านะทุกคนคือเขาเป็นลิปบาล์มลิปบาล์มที่แบบ ให้ความแบบฉ่ำวาวนิดๆ มีสีหน่อยๆ แล้วก็ให้ปากของเราเนี่ยดูชุ่มชื้นสุขภาพดีทุกคน อย่างที่บอกว่าเป็นคนผิวแห้งก็ไม่ได้แห้งแค่ผิว แต่แบบว่าริมฝีปากอะไรเงี้ยน้องก็แห้งนะคะ ก็นั่นแหละก็เลยต้องเหมือนแบบบำรุงไม่ให้ขาดสำหรับความชุ่มชื้นของริมฝีปากนะ แล้วก็หลังจากที่มาใช้ลองใช้ตัว Dior Lip Glow แล้วรู้สึกว่าแบบมันดีว่ะมันดีมากเลยคือปากไม่เคยแห้งอีกเลยทุกคนอันนี้พูดตรงๆอยากจะมาแนะนำว่าถ้ามีโอกาสนะทุกคนไปลอง แล้วก็สีที่แนะนำอ่ะก็คือ2สีที่ชอบเป็น Rosewood กับเบอร์รี่ไปเราวนมาที่เหมือนแบบ item อื่นๆในหมวด beauty บ้างก่อนที่จะไป makeup นะคะสำหรับ item ตัวแรกที่อยากจะมาแนะนำนะคะ ก็คือ น้องคนนี้นั่นเองทุกคนคืออันนี้นะคะเป็นที่ขัดตัวของมูจิคืออีฟลองที่ขัดตัวแบบไม้ขัดตัวมาเยอะบางของบางอันที่เขาด้ามเป็นไม้เนี่ยพอไปโดนน้ำมันก็จะเกิดปัญหาว่าเขาเรียกว่าอะไร ราขึ้น มันจะมีความราขึ้นแต่เนี้ยเราไปเจอด้วยความที่เห็นน้องอ่ะเป็นด้ามพลาสติกนะคะก็เลยซื้อมาลองเพราะว่าคิดว่า มันน่าจะตัดปัญหาเรื่องราขึ้นได้แล้วหลังจากที่ใช้ไปแล้วแบบเฮ้ยมันดีว่ะคือชอบมากเพราะว่าบางทีที่ขัดตัวอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเลือกไม่ดีนะจ๊ะขัดหลังแหกเลยทีเดียวแต่ว่าตัวเนี้ยแบบคือแบบมันนุ่มมันนิ่มมากทุกคนมันแบบให้สัมผัสที่ดีมากอิมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครจะมองหาแบบที่ขัดตัวเวลาอาบน้ำที่แบบเราใช้ได้ในระยะยาวอ่ะลงทุนซื้อของมูจิเหอะราคาน่าจะถ้าจะไม่ผิดไม่เกิน200หรือว่าอาจจะไม่เกิน100ด้วยซ้ำเพราะซื้อมานานแล้วทุกคนแล้วเราก็ยังคงใช้อยู่ยันปัจจุบันนะไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องราขึ้นอะไรขึ้นด้วยนะคะแนะนำเลยว่าแบบดีมากเป็นอีกหนึ่ง item must have ที่แบบ เราอยากแนะนำเลยในคลิปนี้ รอบตัวต่อมาที่อยากจะมาแนะนำนะทุกคนเมื่อ2ปีก่อนไปย้อนดูของคลิป favorite ปี 2019 อ่ะมันจะอีฟเคยแนะนำโลม้วนผมของเกาหลีไปใช่ป่ะตัวนั้นคือแบบใช้ดีมากแล้วก็ปีนี้มาในหมวดของผมเหมือนกันคืออยากจะมาแนะนำหวีม้วนผมอันเนี้ยคือแต่อีฟไม่แน่ใจนะทุกคนน่าจะต้องดูลักษณะมันไว้เพราะว่ามันไม่มียี่ห้อบอกแล้วว่าของอะไรเลยอีฟก็ลืมคืออีฟอะไปได้น้องมาจาก EVEANDBOY ด้วยความบังเอิญว่าหวีที่ใช้ไว้ไดผมของอีฟอะคือมันรู้สึกว่ามันไม่ดีเราก็เลยอยากจะหาใหม่หาอันดีๆสักอันนึงแล้วก็ไปเจอน้องใน EVEANDBOY ราคาน่าจะประมาณ200-300 กว่าบาทอะไรเงี้ยคือที่ชอบตรงที่เพราะว่าเวลาที่ม้วนไปอะผมมันไม่แบบไปพันอะทุกคนเคยมีประสบการณ์ป่ะว่าผมพันหวีม้วนผมอย่างเงี้ยอีฟเคยเจอคลิปของคนใน TikTok อะคือบางคนอะพันจนแบบเขาร้องไห้เพราะว่ามันเอาออกยากมากแต่ว่าอันเนี้ยคือดีมากๆเพราะว่าไม่พันแล้วก็ด้วยความที่แกนของเขาตรงเนี้ยมันแอบมีความแบบเป็นสแตนเลสให้ลมได้ระบายนิดๆเวลาที่เราเป่าผมเราใช้ลมร้อนอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบมันมีการระบายของลมได้ดีนะคะแล้วก็ถือได้ถนัดมืออีกอย่างหนึ่งคือแกนเขาอะมันจะไม่เล็กเหมือนแบบพวกโลม้วนผมของไทยทั่วไปนะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเหมือนแบบสไตล์เกาหลีหน่อยๆอ่ะอิมแนะนำว่าใช้แกนใหญ่ๆไว้อะจะแบบผมดูออกมาสวยได้แล้วได้ดอกออกมาสวยมากกว่านะคะอันนี้ก็แบบดีมากแนะนำสำหรับหมวด beauty item อีกหนึ่งอย่างที่อยากมาแนะนำทุกคนนะน้องเป็นอันนี้ที่ดัดขนตาไฟฟ้านะคะอันนี้เป็นของ Face Factory ทุกคนสามารถไปหาน้องได้ในแอปสีส้มนะคะ search ชื่อเข้าไปได้เลยว่า Face Factory ข้างในนะคะก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นหัวคล้ายๆกับแปรงปัดขนตานะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นที่ดัดขนตานะทุกคน คืออีฟอยากลองที่ดัดขนตาไฟฟ้ามานานแล้ว เพราะว่าเวลาที่ดูรายการแบบไอดอลเกาหลี หรือว่าพวกยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์ของเกาหลีอะเขาชอบใช้ตัวนี้นะ แล้วคือก่อนหน้านี้มันหาไม่ได้ เพราะว่ามันน่าจะไม่ได้แบบว่าเป็นที่นิยมในไทยมากมายนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเขามีขายแล้ว แล้วหลังจากที่อีฟได้ลองใช้นะทุกคน ความแตกต่างระหว่างตัวนี้กับที่ดัดขนตาแบบปกติอีฟรู้สึกว่าที่ดัดขนตาปกติอะบางทีขนตาของเราอะมันจะแบบ เป็นการแบบหักขึ้นอะเป็นการงอนแบบหักขึ้น แต่ว่าตัวนี้เหมือนแบบว่าเวลาที่เราปัดไปอะขนตาของเรามันจะรู้สึกแบบให้ความที่แบบค่อยๆงอนงอนแล้วอีรู้สึกว่ามันก็เป็น curve สวยดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นที่ดัดขนตาแบบปกติทั่วไปเวลาที่เราปัดขนตาไปแล้วแล้วเราดัดอะ บางทีอะมาสคาร่ามันจะไปติดเลอะกับที่ดัดขนตาได้ มันก็ทำให้แบบมีความจับตัวกันเป็นก้อนบ้างเหนียวหนึบติดกันบ้าง แต่ว่าตัวเนี้ยเราสามารถปัดได้หลังจากที่เราดัดขนตาไปแล้ว แล้วก็ไม่ใช่ หลังจากที่เราปัดขนตาไปแล้ว เราก็สามารถปัดได้เหมือนกัน ซึ่งไม่มีมาสคาร่าติดเลอะเทอะอะไรเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งอันที่อีฟอยากให้ทุกคนไปลองว่าเหมือนแบบตั้งแต่ใช้มาแล้วก็แบบชอบดีมากๆเลยจ้าเข้าสู่หมวด makeup กันบ้างนะทุกคนสำหรับ makeup อาจจะมีไม่เยอะนะ เพราะว่ามันเป็นปีแบบปีโควิด ปีที่ต้องกักตัวอยู่บ้านไม่ค่อยออกไปไหนแล้วอีฟก็คือพูดตรงๆก็คือขี้เกียจแต่งหน้าลงไปเยอะนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยได้แต่งหน้าอะไรมาก ส่วนใหญ่ที่แต่งก็จะแบบแค่ลงแก้มทาปากอะไรเงี้ยแล้วก็ออกไปข้างนอกเลยทั้งอย่างนี้นะคะ เราก็เลยคัดตัวที่เราแบบชอบสุดๆจริงๆแล้วแบบรู้สึกว่าเราหยิบใช้บ่อยมาแบบบอกต่อทุกคนนะคะ ตัวแรกอ่ะก็คือเป็น blush ของ 4U2 ตัวนี้ อันนี้เป็นรุ่นที่น่าจะออกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ เบอร์ที่อีฟชอบเนี่ยคือเบอร์ M55 ก็เป็นสีแบบโทนแนวแบบชมพูบาร์บี้ทุกคน คือหลายคนอาจจะคิดว่าแบบสีแบบมันมีความชมพูความม่วงนิดๆอะไรเงี้ยจะใช้ยากหรือเปล่าแต่พออีฟได้ใช้อ่ะแล้วอีฟรู้สึกว่าแบบชอบมากคือน้องไม่ได้ใช้ยากขนาดนั้นทุกคนแล้วทาออกมาแล้วแบบสวยมากยิ่งในช่วงหน้าหนาวใครที่อยากได้ลุคแบบสาวตะมุตะมีน่ารักแก้มมีความแบบบ่มหนาวนิดๆนะถ้าไม่อยากทาเป็นในโทนสีแดงเพราะว่ามันแบบมันก็แดงมาหลายปีแล้วอ่ะอิมแนะนำว่าสี M55 ของ 4U2 ตัวนี้คือแบบสีสวยมากจริงๆทุกคนต้องไปลอง ส่วนตัวต่อมานะคะ ที่อยากจะมาบอกต่อก็คือเป็นมาสคาร่านะคะของ Maybelline Hyper Curl ตัวนี้นะคะ ซึ่งทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเป็น item ที่แบบถูกและดีเพราะว่าหลายๆคนเขารีวิวไปแล้วทั้งใน Twitter ทั้งอะไรแบบมันเป็นเหมือนแบบถ้าสำหรับอิมนะมาสคาร่าในตำนานอย่างเงี้ยเหมือนทุกคนต้องเคยใช้ต้องเคยลองแล้วก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีมากใครที่ใช้รุ่นที่เป็นรุ่นเงาแล้วรู้สึกว่าแบบชอบอิมอยากให้ไปลองใช้รุ่นที่แพ็กเกจเป็นตัวแบบสี matte ๆอย่างนี้ด้วยแบบดีมากเหมือนกันทุกคนมาต่อกันที่ลิปสติกนะคะ จริงๆคือแบบมีที่แบบว่าชอบเยอะมากๆ แต่ก็พยายามคัดเอามาอันที่แบบเรารู้สึกว่าแบบเราชอบมากจริงๆแบบเฮ้ยเราใช้ลิปแท่งนี้บ่อยจังวะอะไรอย่างเงี้ยมาบอกต่อนะซึ่งคัดเลือกออกมาได้ทั้งหมด4แท่งนะคะ ตัวแรกเนี่ยเป็นลิปของ อันนี้ตัวนี้เป็นรายการนะคะอีฟรีวิวไปเมื่อไม่นานมานี้แต่ว่ารู้สึกว่าแบบชอบมากแล้วถ้าหมดอ่ะก็จะไปใช้ต่อลิปอันนี้ของเขาก็จะมี2รุ่นก็คือเป็นลิปที่เป็นสีเลยกับลิปที่เขาทำออกมาเป็นรุ่นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ priming lip matte อย่างเงี้ยอย่างอันเนี้ยที่เป็นสีทุกคนจะเห็นว่าน้องออกสีเหมือนแบบสีของคอนซีลเลอร์เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเหมือนแบบให้ใช้เหมือนแบบเพื่อกลบสีปากก่อนคือบางทีเราจะมีปัญหาตรงที่สีปากเราเข้มมากจนเกินไปทำให้เหมือนแบบว่าเวลาทาลิปเราอาจจะรู้สึกว่าเหมือนแบบทำไมมันถึงทาแล้วแบบมันสีไม่เหมือนคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยอีฟก็เลยจะชอบใช้ตัวเนี้ยนะคะเพื่อเหมือนแบบทาเป็นสีแรกก่อนที่จะทาลิปตัวอื่นๆเพื่อเปลี่ยนสีของเราอะเปลี่ยนสีปากของเราให้เป็นสีแบบสีโทนสีเนื้อก่อนเพื่อเวลาที่เราทาลิปตัวอื่นๆไปอะมันจะได้ติดสีที่แบบเป็นสีจริงๆที่เขาทำออกมาแล้วก็แบบสีชัดซึ่งความต่างของตัวเนี้ยกับการใช้คอนซีลเลอร์กลบริมฝีปากนะเท่าที่ใช้มาถ้าใช้คอนซีลเลอร์มันจะมีความบางทีปากตกร่องแบบรู้สึกหนักๆปากบ้าง texture คือมันแบบไม่ค่อยได้ในเพราะว่าจุดประสงค์ของคอนซีลเลอร์ก็คือให้มากลบแบบพวกจุดด่างดำหรือว่าใต้ตาอะไรอย่างนี้เขาไม่ได้ให้เอามากลบที่ปากนะคะแต่ว่าตัวนี้ก็คือสามารถช่วยในเรื่องนั้นได้ดีส่วนอีกอันนึงอ่ะเขาก็เป็น Primer Lip เหมือนกันแต่ว่าเป็นมาในโทนของสีชมพูแต่ว่าตัวนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เอามากลบริมฝีปากไม่ได้ใช้ที่ปากแต่ว่าอีฟชอบสีของเขาก็เลยจะชอบเอามาเหมือนแบบทาที่แก้มแทนอย่างแบบตอนที่ไปเชียงใหม่อ่ะคืออีฟพกของไปน้อยมากใช่ไหมก็จะใช้ตัวเนี้ยทุกวันทาที่แก้มเหมือนแบบรู้สึกว่าแบบสีมันสวยมันมีความแบบชมพูละมุนน่ารักตะมุตะมิแล้วก็ติดทนตลอดทั้งวันด้วยทุกคนก็แนะนำว่า สวยก็แนะนำทุกอย่างแหละในคลิปเนี้ยส่วนอีกตัวหนึ่งนะทุกคนอันเนี้ยเป็น mini matte ของกระแตนะคะคือตอนแรกอะไม่ได้คาดหวังว่าน้องจะดีแต่พอมาใช้แล้วแบบเฮ้ยน้องค่อนข้างจะดีมากเพราะว่ามันเป็น mini matte ที่ไม่ติดแมสแล้วก็มาในราคาที่ไม่แรงแล้วโทนสีสวยด้วยอย่างวันเนี้ยที่อีทานะคะอีทาเป็นเบอร์06แล้วเขาบอกว่าไม่ติดแมสก็คือไม่ติดแมสจริงๆแล้วแบบคือทั้งวันอะปากไม่มีซีดอีฟก็เลยจะชอบทาลิปของกระแตหลังจากที่อีฟลงตัวคอนซีลเลอร์ไม่ใช่คอนซีลเลอร์ตัวลิปที่เป็น priming ของลาแกตัวนี้ไปใช่ไหมอีฟก็จะชอบใช้ตัวนี้ต่อเพราะรู้สึกว่าถ้าเราใช้ตัวนี้แล้วเราแบบไปกินอาหารกินน้ำหรือกินอะไรที่ทำให้ลิปเรามันจะหลุดได้แต่ว่าใช้ตัวเนี้ยมันไม่หลุดยังไงปากของเราก็ไม่ซีดเราก็เลยจะชอบลงตัวเนี้ยทุกวันแบบแทบทุกวันแหละทุกคนเหมือนแบบเป็น base แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็นลิป matte ที่ติดทนและไม่ทำให้ปากแห้งนั่นแหละจุดประสงค์ที่เราเลือกใช้น้องในทุกๆวันเพราะว่าใช้แล้วไม่รู้สึกว่าปากแห้งเลยตัวสุดท้ายที่อยากมาแนะนำนะคะก็คืออันนี้ยกให้เป็นแบบ the best favorite ของลิปที่แบบชอบมากๆทาทุกวันแบบทุกวันจริงๆทุกคนน้องเป็นลิปแบบมาในสีแบบชมพูม่วงเป็นลิปในโทนที่แบบอีมองว่าคนทั่วไปน่าจะไม่ค่อยเห็นแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้กันเดี๋ยวจะใช้ให้ดู คือแบบมันสวยมากทุกคนคืออีฟว่าได้มาเพราะว่าตอนนั้นอะเข้าไปสั่งลิปของร้านหนึ่งแล้วตัวเนี้ยเขาลดราคาอยู่แล้วเราเห็นว่าแบบมันเป็นสีที่แบบดูน่ารักดีเราก็เลยสั่งมาลองแล้วพอได้มาลองอ่ะอันนี้ของ TCE นะคะเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยสีมันสวยมากเลยคือไม่ว่าวันนั้นนะอีฟจะทาปากสีชมพูสีส้มหรือว่าสีน้ำตาลอีฟจะต้องทาข้างในด้วยสีม่วงตัวนี้ทุกวันทุกครั้งเพราะว่าเหมือนแบบพอเราทาลิปเสร็จไปแล้วอ่ะมันรู้สึกเหมือนแบบขาดอะไรบางอย่างว่ะอะไรเงี้ยแบบยังไงว่าสุดท้ายหยิบตัวนี้ขึ้นมาทาทุกวันเพราะแบบรู้สึกว่าชอบมากๆถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากลองลิปในโทนสีใหม่ๆที่ไม่ใช่แค่แบบส้มแดงชมพูน้ำตาลอะไรเงี้ยอีมองสีม่วงเป็นอีกสีหนึ่งที่อยากให้ทุกคนไปลองเพราะว่าทาแล้วอ่ะขับผิวด้วยทุกคนเหมือนแบบไม่ได้ทำให้หน้าแบบม่วงมันจะแปลกปะวะมันจะแต่งหน้ายากปะวะแต่ว่ามันไม่ขนาดนั้นทุกคนมันแบบสวยดูสดใสดูแบบ ซื้อเถอะอีฟยังอยากจะไปแบบหาซื้อมาตุนไว้เลยเพราะว่าชอบมากจริงๆก็หมดกันไปแล้วนะคะกับ My Favorite Beauty Item ประจำปี 2021 นี้คือแบบเอาจริงๆเป็นของที่แบบคัดมาแบบมันเลือกยากมากเลยอะทุกคนเพราะว่ามันมีของที่ชอบหลายตัวมากแต่ว่าเราก็พยายามที่จะเลือกว่าเหมือนแบบถ้าในหมวดหมู่อันเนี้ยตัวไหนวะที่เรามองไปเราเห็นแล้วเราอยากจะบอกต่อทุกคนอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบคัดออกมาได้เท่านี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูเหมือนแบบเจาะจงว่าแบบขอเป็นสกินแคร์ล้วนได้ไหมคะหรือว่าขอเป็นเมคอัพล้วนได้ไหมคะอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์ขอกันเข้ามาก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดคนขอเยอะแล้วอีฟมีเวลาว่างจริงๆก็จะพยายามหาเวลามาทำคลิปภาคต่อให้แล้วกันอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงเนี้ยต้องขอโทษด้วยจริงๆเพราะว่างานมันค่อนข้างยุ่งมันจะหมดปีด้วยเนาะเราก็หาเวลามาแบบทำคลิปแบบเวลามันน้อยทุกคนแต่ว่าด้วยความที่ใจรักก็เลยเอานิดนึงก่อนหมดปีนะคะหวังว่าเพื่อนๆที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้แล้วจะชอบกันเนาะแล้วก็ กำเงินให้พร้อมแล้วก็ไปสอยตามได้เลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย